สวัสดีครับ พบกับพระรองกับกองขยะอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทั้งสองเจ้าด้วยกันครับ ซึ่งมาจากภาคกลางและก็ภาคอีสานครับผม พระรองกับกองขยะรับซื้อมิเตอร์ชนิดจานหมุนทุกสภาพครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะขาย ให้พระรองกับกองขยะ สามารถส่งภาพมาพระรองกับกองขยะตีราคาได้ทันทีครับ ส่งภาพมาแจ้งจำนวน แจ้งจังหวัดที่ลูกค้าอยู่ พระรองกับกองขยะจะประเมินในเรื่องของรถล่องกับจำนวนมิเตอร์ที่ลูกค้ามี เพื่อประโยชน์ของลูกค้าที่จะบ่ต้องมาส่งนะครับ ทางไหนรถขนส่งหรือรถล่องวิ่งผ่านก็สามารถเก็บให้ลูกค้าได้ทั่วทุกจังหวัด ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ลูกค้ามีเช่นกันนะครับ เช่นหลักพันขึ้น พระรองกับกองขยะสามารถส่งรถไปได้ทันทีนะครับ แต่ว่าจำนวนน้อยๆก็ต้องรอรถผ่านนะครับร้อยสองร้อยหรือลูกค้าสะดวกทางผ่านพิกัดโคราช ลูกค้าสามารถติดรถเข้ามาส่งพระรองกับกองขยะได้ตลอดเวลานะครับ ขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามพระรองกับกองขยะครับ